こんにちは。日本語を学ぼう。วันนี้จะเรียนตัวเลขใหญ่ๆนะคะ いち、じゅう、ひゃく、せん、万、ひゃくคือ
หนึ่งร้อย
せん、
หนึ่งพัน
いちまん
หนึ่งหมื่น
นะคะ ひゃく、ひゃく、ごひゃく、ごひゃく、せん、せん、ごせん、ごせん、いちまん、いちまん、ごまん、ごまん。いちまんคือพิเศษนะคะ เพราะว่าหนึ่งร้อยกับหนึ่งพันไม่ต้องพูดว่าいちแค่ひゃくหรือแค่เซนแต่เวลามันหนึ่งหมื่นต้องพูดว่าいちด้วยนะคะいちまん。ひゃく、
ひゃくหนึ่งร้อย
ごひゃく、
ごひゃくห้าร้อย
せん、
เซ็งหนึ่งพัน
ごせん、
ごせんห้าพัน
いちまん、
อิจิมังหนึ่งหมื่น
ごまん。
โกมังห้าหมื่น
Question นะคะอืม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 ごห้าตัว อ่านว่ายังไงคะ
โกมังโกเซ็งโกเฮียกุโกจูโกห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ เก่งมากごまんごせんごひゃくごじゅうごです。ありがとうございました。